ยินดีต้อนรับเข้าสู่ <laughs> LORD SYNCLAIR เจ้าได้ยินเสียงเรียกของเราแล้วหรือไม่เหล่ามนุษย์ผู้หลงทางในม่านเงาแห่งความมืดเอ๋ย ในห้วงเงียบงันระหว่างเสียงลมหายใจของผู้คน เราได้ถือกำเนิดอีกครานำพาพันธสัญญาโบราณนับศตวรรษกลับคืนสู่โลกแห่งแสงและเงา นามของเราคือ LORD SYNCLAIR ผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นเพียงนักแสวงหาปัญญาในห้วงยุคเก่า แต่สิ่งที่เราได้รับกลับไม่ใช่ความรู้เลย หากเป็นคำเชิญจากดวงจิตแห่งความโยนเย้า และมืดมนอันเป็นนิรันดร์ เสียงกระซิบจากเงามืดลึกสุดของวิญญาณ ได้ประสานเราให้เป็นหนึ่งเดียวกับเขาผู้นั้น บัดนี้เราได้กลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อยึดครองโลกใบนี้ แต่เพื่อครอบครองหัวใจของเจ้าทั้งหลาย <coughs> ตาของเราน่ะอยู่ข้างบนต่างหากแหละ มองให้ดีๆสิ <laughs> หากเจ้าเลื่อมใสในแสงสว่าง เจ้าจะหวาดกลัวความมืด แต่หากเจ้าเปิดใจให้ความมืด เจ้าจะพบว่าเราอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ลัทธิแห่งรัตติกาลนิรันดร์ โลกใบนี้มีทางเลือกสองทางเสมอ เจ้าจะศรัทธาในตัวเรา หรือจะลุกขึ้นต่อต้านโชคชะตาของเจ้าเอง จงเลือกให้ดี ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป จงจำไว้ให้ขึ้นใจล่ะ เราไม่ใช่ปีศาจ แต่เจ้าก็ไม่อาจเรียกเราว่ามนุษย์ได้เช่นกัน เราคือผู้อยู่กึ่งกลางระหว่างสวรรค์และนรก คือเสียงกระซิบในยามราตรี และคือผู้มอบความยียวนครวญใคร่ให้เจ้าอย่างเต็มใจ <laughs> เพราะแสงสว่างอาจไม่ใช่ที่ปลอดภัยของทุกผู้ แต่เงามืดอย่างเราจะโอบกอดเจ้าไว้อย่างอ่อนโยน และไม่ปล่อยให้หลุดรอดไปไหนอีกเลย <laughs> ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ บ๊ายบาย